เรื่องแพะปีศาจณชานเมืองปรินซ์จอร์จรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา มีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งได้เดินทางไปสำรวจชีวิตสัตว์ป่าในบริเวณแถบนั้นโดยวันนั้นเป็นวันสุดท้ายหลังจากที่พวกเขาสำรวจกันมานานแล้วหลายวันวันนั้นพวกเขาก็ได้ตั้งแคมป์ฉลองกันเบาๆก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านโดยในขณะที่พวกเขากำลังตั้งแคมป์ ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของสัตว์ที่ฟังแล้วเสียงนั้นน่าจะเป็นเสียงของสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ชนิดหนึ่งดังมาจากบริเวณกลางป่าตอนนั้นทุกคนต่างหยุดนิ่งพร้อมกับมองหน้ากันด้วยความสงสัยว่าเสียงนั้นมันคืออะไรกันแน่และทำไมมันถึงร้องเหมือนกับว่ามันโดนเชือดอย่างทรมานในขณะที่ทุกคนสงสัยก็มีหนึ่งคนเสนอความคิดให้ออกไปดูกันแต่บางคนก็แย้งว่าไม่เห็นน่าออกไป เพราะมันเป็นวิถีของคนล่าสัตว์แต่ด้วยความที่ทุกคนเป็นนักสำรวจทุกคนจึงวางแผนว่าจะออกไปดูโดยแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ2คนกลุ่มแรกให้รออยู่ที่แคมป์หลังจากนั้นทีม2คนที่จะออกไปดูก็เตรียมอาวุธให้ครบมือพร้อมกับออกเดินทางไปยังจุดที่มาของเสียงซึ่งตอนนั้นเสียงของมันก็ยังคงโหยหวนและดังออกมาเป็นระยะเขาทั้งสองคนเดินเข้าไปในป่าเรื่อยๆโดยมีไฟฉายคนละอัน มีมีดและปืนที่ใช้ในการป้องกันตัวด้วย ซึ่งเมื่อทั้งสองคนเดินเข้ามาในป่าลึกเขาก็พบบางอย่างที่มันผิดปกตินั่นก็คือมีรอยลากสัตว์ใหญ่ที่ลากเดินเข้าไปในถ้ำโดยรอยลากนั้นมันมีเลือดปนไปด้วยและที่สำคัญสิ่งที่ลากสัตว์ใหญ่ไปได้ ก็เหมือนจะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีสี่เท้าลักษณะเท้าของมัน มีความคล้ายกับเท้าของแพะมากทำให้ตอนนั้นทั้งคู่ยืนมองหน้ากันด้วยความงงเพราะแพะ คงไม่สามารถจะเป็นนักล่าที่กินเนื้อสัตว์อื่นได้และก่อนที่พวกเขาจะเดินตามรอยลากนั้นไป พวกเขาก็เดินย้อนกลับไปยังจุดเกิดเหตุก่อนซึ่งพอไปถึงจุดเกิดเหตุเขาทั้งคู่ก็แทบช็อกเมื่อสิ่งที่เห็นก็คือซากของกวางครึ่งท่อนและมีเครื่องในกระจัดกระจายอยู่บริเวณนั้นตอนนั้นทั้งสองคนตกใจมากพร้อมกับสงสัยว่าตัวอะไรที่สามารถฆ่ากวางตัวใหญ่แล้วฉีกเนื้อกระจัดกระจายจนหายไปครึ่งตัวแบบนี้ได้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมันจึงทำให้คนทั้งคู่เดินตามรอยลากนั้นไปทันทีซึ่งพอทั้งสองคนเดินตามไปจนถึงเป้าหมายก็พบกับกวางอีกท่อนที่ถูกวางอยู่หน้าถ้ำทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปดูด้วยความตกใจ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือ เพื่อส่งสัญญาณให้เพื่อนที่อยู่ที่แคมป์ตามเข้ามาสำรวจบริเวณนี้ แต่ในขณะที่เขากำลังจะหยิบโทรศัพท์ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆ ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งเดินออกมาอย่างช้าๆ โดยการเดินมาของมันก็สร้างความตกใจให้กับคนทั้งคู่เป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือตัวประหลาดตัวหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนลูกผสมระหว่างมนุษย์กับแพะ ท่อนล่างของมันมีขาสี่ขา มีเท้ามีกีบเหมือนแพะ ส่วนท่อนบนของร่างกายเป็นร่างของมนุษย์ บนศีรษะมีเขาแพะ ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยขน สัตว์ตัวนั้นรูปร่างประมาณ 2 เมตร มันเดินมาหยุดตรงหน้าพวกเขา พร้อมกับจ้องมองพวกเขาด้วย ในตอนนั้นชายทั้งคู่มองตัวประหลาดตัวนั้นด้วยความตกใจ ก่อนที่เขาจะรีบหยิบปืนออกมา แล้วจ่อไปที่สัตว์ประหลาดตัวนั้น ซึ่งมันยืนห่างจากเขาในระยะแค่ 5 เมตรเท่านั้น ซึ่งพอมันเห็นว่ามีคนจ่อปืนใส่มัน มันก็แสยะยิ้มจนทำให้เห็นฟันที่แหลมคม พร้อมกับทำการพุ่งไปหาคนทั้งสองด้วยความรวดเร็ว ในขณะที่มันพุ่งไป คนคนหนึ่งหลบทัน แต่อีกคนกลับหลบไม่ทัน เนื่องจากว่ามันพุ่งมาเร็วและแรงมาก คนคนนั้นจึงกลายเป็นคนที่โชคร้ายที่โดนเข่าของมัน เสียบทะลุท้องไปถึงหลัง ในตอนนั้นเขาร้องดังลั่นป่าด้วยความทรมาน เพราะร่างของเขาถูกมันลากไปไกล จนกระทั่งไปชนกับต้นไม้ มันก็บดร่างของเขาใส่กับต้นไม้ไปเรื่อยๆ จนเขาขาดใจตายไปในที่สุด ส่วนเพื่อนอีกคนพอเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวิ่งหนีทันที และเมื่อตัวประหลาดตัวนั้นเห็นความเคลื่อนไหวของคนอีกคน มันก็ดึงศพออกจากร่าง แล้ววิ่งตามผู้ชายคนนั้นไปทันที มันวิ่งตามไปด้วยความเร็ว จนสามารถไปดักหน้าของผู้ชายคนนั้นได้ เขาเองก็กลัวมาก จึงเอาปืนจ่อมัน พร้อมกับลั่นไกปืนไปหลายนัด แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถหลบลูกปืนได้อย่างรวดเร็ว แถมมันยังแสยะยิ้มใส่เขา พร้อมกับจ้องกลับมาด้วยแววตาที่แดงกล่ำก่อนที่มันจะพุ่งพรวดมาชนเขา เช่นเดียวกับที่เคยชนเพื่อนคนก่อน คราวนี้มันเอาเขาของมัน ปักไว้ตรงกลางอกของผู้ชายคนนั้น จนเขาขาดใจตายทันที ก่อนที่มันจะลากเอาศพของผู้ชายคนนี้ไปไว้ใกล้ๆกับศพของกวางตัวที่มันเพิ่งล่ามา จากนั้นมันก็ริมรสแทะเนื้อมนุษย์อย่างอร็ดอร่อย ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่รออยู่ที่แคมป์พวกเขาก็ได้ยินเสียงปืน แต่ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะล่าสัตว์แน่นอน จึงไม่ได้เอะใจอะไร ต่างดื่มกินจนเมาหลับไป จนกระทั่งเช้า ทั้งคู่ยังไม่เห็นเพื่อนกลับมา เขาทั้งสองคนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในป่า เพื่อตามหาเพื่อน จนกระทั่งมาพบว่าเพื่อนทั้งสองคนได้กลายเป็นศพไปแล้ว มีหนำซ้ำศพของเพื่อนเขาก็ยังถูกกัดแทะ จนสภาพเละไปหมด แถมบริเวณนั้นไม่มีร่องรอยของเท้าสัตว์ เช่นเสือ สิงโต หรือสัตว์ที่เป็นนักล่าเลย พวกเขาเห็นแค่รอยเท้า ที่มันเหมือนรอยเท้าแพะแค่นั้น หลังจากที่พวกเขาเดินออกจากป่าไป เขาก็รีบนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับนักสำรวจท้องถิ่นดู ซึ่งคนในท้องถิ่นก็บอกแค่ว่าเพื่อนทั้งสองคนของพวกเขา อาจตายจากฝีมือของโกสต์แมนเพราะว่ากันว่าโกสต์แมนเป็นสัตว์ประหลาดลึกลับที่มีนิสัยเหี้ยมโหดตัวของมันเป็นเหมือนลูกผสมระหว่างมนุษย์กับแพะถึงแม้ร่างกายมันจะเหมือนแพะแต่นิสัยการกินและการล่าสัตว์กลับเหมือนสิงโตมากกว่าเพราะมันสามารถฆ่าสัตว์ใหญ่ได้หรือแม้แต่ฆ่าคนได้อย่างเหี้ยมโหดและหลังจากที่นักสำรวจทั้งสองคนต้องสูญเสียเพื่อนไปโดยที่พวกเขาไม่รู้สาเหตุการตายที่แน่ชัดจึงทำให้คนที่เหลืออีก2คนไม่กล้าออกไปสำรวจสัตว์ป่าที่ไหนอีกเลย